ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมไฟเยอร์นกกดเนือหนึ่งเช่นเกยนะฮะและคลิปนี้มาพบกับเกมมาจงเวสองนะครับผมอ่าตอนนี้นะครับได้ชุนมา1000นะฮะก็เรามาเบ็ดกันที่30ละกันเนาะคุณผู้ชมนะฮะก็เบ็ด30นะฮะชุน1 0 0่นเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะแล้วก็ออโต้ไปเลยนะฮะสามสิบป้ายคลิปนี้ทํามาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ตำกว่า18ปีควรได้รับคําแนะนํานะครับผมอ่ามา ยังไงเอ่ยวายไหลมาแบบนี้โอ้โหเต็มกระดานอีกแล้วมาเต็มกระดานอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหยังไม่ทนได้ทำอะไรก็แตกไปแล้วหกร้อยกว่าเลยแมน่สุดยอดมากๆเอาวายคูแบบนี้โอ้โหไหลต่อไหมยังไงโอ้โหเต็มหน้าก,กระดานอีกแล้ว เหมือนเสกได้เลยนะแน่บทดวงจะดีก็ดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมเหมือนเสกได้เลยนะฮะอ้าวอาวมาอีกอยังไงเอ่ยอาวายไหลมาแบบนี้อีกยังไงไหลต่อยไหมโอ้โหรางวัลก้อนโตไหลติดติดติดกันเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากๆ วายไหมยังไงโอ้โหไหลเต็มหน้ากระดานอีกแล้วมาในในดวงมันดีนะต้องเพิ่มเบ็ดกันหน่อยโอ้โหเต็มหน้ากระดานคนนดวงจะดีนะช่วยไม่ได้นะคุณผู้ชมจังหวะนี้หยุดไม่อยู่แล้วจริง oh, ๆ ยังไงเอ่ยตายปึอ่อามีคู่อย่างนี้วายมาแบบนี้เต็มเต็มโอ้โหมาอีกแล้วครับอักษรจีนมาอีกโอ้โหห,หงตุ้งมาแตกไปใหญ่เลยคราวนี้คุณผู้ชมโอ้โหแตกไปพันหก เหลือจะเชื่อันเลยนะฮะ้อ <c> น <oughs> มากไปต,ต่อกันเลยเอ้า <c oughs> จะมีฟรีเอ้าฟรีเกมมาโอ้โห,โหฟรีเกมมาได้ถูกสัมรันมากๆเลยนะครับ เอามาหน่อยมาหน่อยเออโอ้โหวายเต็มประดานเลยนะฮะสังหวานี้แตกไปพันสี่กันเลยทีเดียวแม่สุดยอดมากๆไหลหน่อยโอเควายมา ไม่มีตัวเชืะะเ่อมนะฮะเบียดได้สองครั้งอีกสองครั้งครั้งสุดท้ายยังไงก็ถือว่าหอมปากหอมคอแล้วนะคะคุณผู้ชมมาเบ็ดต่อที่หนึ่งร้อยกันเลยตปโอ้โหวาย แม่ไม่มีตัวเชื่อมนะอ้าวายแบบนี้เต็มกระดานเต็มคาราเบลไม่ไหลต่อยังไงไหลอีกไหมไม่ไหมมีไหมมีไหมไม่โอ้โหไม่มีอีกไหมจะมีอีกไหมจะมีอีกไหมคุณผู้ชมดวงบทจะมามันก็มาเอ้าฟรีเกมเข้าแบบนี้ เบสที่หนึ่งร้อยจะด้วยโอ้โหโน่งเฉยๆรอรับตังกันเลยทีเดียวนะรอบนี้เดี๋ยวนะไม่เข้าเลยเหรอโอเคไม่คิดว่าจะไม่เข้าให้หน่อยอ่ามีไหลอีกไหมเล่าสี่ฟังนะฮะสามฟัง ้ามาแล้วยังไงวายมาต่อไหมโอเคก็ยังได้โอเคนะคะยังถือว่าไม่เสียเนาะอ่ามาต่อไหลมาวางอ้โหเ,เ,เต็มหน้ากระดานยังไงมีตัวเชื่อมโอ้โหรั้งสุดท้ายยังไง เอาละครับคุณผู้ชมก็วันนี้ก็เท่านี้ละกันนะคะสำหรับมัลจังเวะสองนะ,ะก็โอเคมากๆเลยเนาะ,ะทุน1,000ได้กำไรมา1นึ่งหมเลยนะครับแายใน5นาทีเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนะ,ะแล้วใครที่ชอบก็ยอย่าลืมกดไลค์ๆๆกดแชร์กดซับสไครป์ด้วยนะครับผมอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม